สวัสดีครับพี่น้องเลยครับโอ้ยฝนตกบนน้องครับพี่น้องทั้งบ้านพี่น้องเนี่ย ครับทั้งนี้สองมือสองคืนนะพี่น้องเนี่ย ครับคุณบรรยากาศ บริเวณข้างในนะครับเนี่ย ครับคือ มันนี้ก็เบิ้งท่าทางกันสิเบิดมือแล้วครับเนี่ย ตกมาครับ ใส่เขา งงว่าเลยพี่น้องตัวนี้ ครับตกมาใส่เขาก็พอดีครับเขียวเริ่มเขียวเริ่มยังเลย นะครับ บางทีเฮ็ดก็สิออกอยู่ครับเนี่ย บรรยากาศหนานอนครับ <laughs> ครึมฟ้าครึมฝนครับพี่น้องไปไสบ่ได้อยู่เชียงหน้าเลยครับเนี่ย มันเครื่องฮะจับอึ่งจับกบนะครับ อึ่งไงพอได้ต้มนะครับ ครับพี่น้อง พอได้ต้มอยู่ครับ อึ่ง ก็สิได้หม้อนึงครับพี่น้อง ต้มสดร้อนๆใส่ใบมะขามครับ ตายแล้วบ่เนาะตัวนี้ ตายแล้วตัวนี้เนาะ ตายแล้ว เดี๋ยวต้องเอาออกแล้วครับนี่ ไปใส่ไปไหนพี่น้อง ครับ เดี๋ยวหาใบบักขามเนี่ยมาต้มอึ่งกันนะพี่น้องสดร้อนๆครับแซ่บๆบรรยากาศแบบนี้ กับบักสองสาว